นะครับหนังสือเล่มของคุณประชาเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองหรือมิติของงานออกแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมกับเรื่องราวต่างๆที่ผูกพันอยู่กับตัวงานออกแบบผมว่าทำให้ผู้อ่านหลายๆท่านได้เห็นถึงมุมมองหรือมิติที่มันซับซ้อนหรือว่ามากไปกว่ารูปแบบที่มันสวยงามเท่านั้นมันเป็นการเปิดมุมมองใหม่ในวงการออกแบบไทย หนังสือเล่มที่สามที่จะพูดถึงก็คือเป็นหนังสือที่ชื่อว่าบันทึกบรรยายของคุณอนุทินวงศ์สรรพกรหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มขนาดเล็กเป็นหนังสือที่พูดถึงแนวทางหรือว่าประเด็นทางทางด้านการออกแบบร่วมสมัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Graphic Design โดยตรงทำให้เหมือนมีหนังสืออ่านนอกเวลาสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็นักออกแบบกราฟิกที่สนใจทางด้านนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะร่วมสมัยมากๆเกี่ยวกับแนวทางในการออกแบบต่างๆ สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือนิตยสารฉบับหนึ่งที่ชื่อฟรีสนะครับซึ่งออกมาเมื่อเกือบสิบปีแล้วเนี่ยเป็นนิตยสารที่เกิดขึ้นมาได้แค่สองเล่มแต่เป็นนิตยสารเล่มหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญของงาน Graphic Design ก็คือว่าเป็นนิตยสารที่มีพื้นที่ให้กับงานออกแบบกราฟิกโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคอนเทนต์หรือว่าตัวรูปแบบของโฆษณาจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันเป็นหนังสือเล่มแรกที่เริ่มใช้ภาษาไทยที่เป็นลักษณะที่แบบไม่มีหัวเนี่ยอย่างจริงจังแล้วก็ใช้ตลอดทั้งเล่มเนี่ยซึ่งผมถือว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องท้าทายมากแล้วก็เป็นเรื่องที่กล้ามากสำหรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในในวงการการออกแบบตัวอักษรไทยซึ่งถึงแม้ว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยจะปิดตัวลงไปแต่ว่านิตยสารเล่มนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้นักออกแบบหลายๆคนที่พยายามที่จะผลักดันสิ่งใหม่ๆให้เข้าสู่ในวงการออกแบบไทย โหนี่ถุงโชคดีทันไหม
ไม่ไม่ทันครับผม
ไม่ทันครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถุงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าคนก็ไว้ใช้ใส่ของคือร้านค้าไว้ใช้ใส่ของเวลาก็ในเหมือนนั้นก็ดูดูเฉยๆนะเหมือนกับว่าแต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีดีไซเนอร์ไทยเอามันมาใช้อีกทีนึง
สไตล์นี้อะไร
อ่าอ่าอ่า
เออ
เงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็แบบว่าโอ้ดูเท่เลยเออ
ก็ดูร่วมสมัยดีนะฮะผมว่าดูร่วมสมัยดี
ดูร่วมสมัยใช่ ตอนนั้นคนเขาคงดูว่ามันเป็นเฉยๆอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นของที่ใช้กันทั่วไป
อ่า
พอ Graphic Design ณปัจจุบันเนี่ยยืมมันออกมาใช้เนี่ยมันก็เลยดูกลายเป็นแบบงานที่ดูเท่ขึ้นมาอันนี้ก็สวยมาก
ตัดออกปุ๊บคนทั่วไปดูออกได้ ถ้าไม่ใช่ช่างตัดผมก็ช่างตัดเสื้อ ช่างตัดผ้า แต่ต้องมีกรรไกรแหละร้านเนี้ย
จริงๆเปอร์พูดมาเป็นประเด็นน่าสนใจว่าเอาเป็นว่านักออกแบบแล้วกัน
ครับ
เลือกที่จะใช้กรรไกรเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ผมคิดว่านั่นนะคือการทำการบ้านละว่ากรรไกรของช่างตัดเสื้อของช่างตัดผมกรรไกรจะมีคุณลักษณะต่างกันคราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำการบ้านเราเราเราคิดแต่ว่าเป็นแค่กรรไกรมันก็จะเกิดความสับสนได้ว่าตัดกระดาษตัดเสื้อหรือตัดผมผมคิดว่าอันนี้ก็มีมีคำตอบอยู่
ทำได้หลายอย่าง
อ่าครับเราเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์นะครับว่า
เราได้ร้านมาเราได้ร้าน
เราทั้งสองคนอยู่ดีก็ได้ร้านมาหนึ่งร้านไม่รู้ว่าจะขายอะไรเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องปรึกษาอาจารย์ว่าเราจะออกแบบยังไง
ใช่ ผมคิดออกครับ
ใช้ Graphic Design ยังไงมาช่วยในการที่ทำให้ร้านเราขายอะไร
ผมว่าน่าจะขายดีเลยนะ ขายของกินดีกว่า
ไอติมไหมไอติมโบราณ
เออไอติมก็ดีนะไอติมโบราณเออไอติมโบราณดีฮะ
ไม่เร็ว
ปรึกษาอาจารย์ดีกว่าว่าสมมติว่าอ่าเราคิดได้แล้วว่าเป็นไอติมโบราณอย่างเงี้ยครับ
ครับผมต้องเริ่มยังไงฮะ
เราก็ลองลองลองมองก่อนว่าถ้าคนเดินทางมาที่เนี่ยมาที่ตลาดร้อยปีแล้วก็เหมือนมาเจอไอติมเนี่ยไอติมเราจะพิเศษกว่าเขาอย่างไรผมว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยที่ที่เราคิดว่ามันจะเป็นชื่ออะไรก่อนร้านของเราที่มันจะดูสอดคล้องกับตัวสภาพแวดล้อมของที่นี่
บราน
อืม
ปราณ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
โบกับบรานเป็นบราน
แล้วซันนี่ล่ะ
สองเกลอฮะ
หรือว่าบรานเนี่ยมันก็ มันก็มีที่มารู้ถ้าเราถ้าเราขยายความว่ามันมาจากคำว่าโบราณ
แต่เราหุ้นกันสองคนนะ
เฮ้ยผมหุ้นใหญ่กว่า
เออ
<laughs> โคมโคม ถ้าสมมุติว่าปกติคำว่าโบราณอย่างเงี้ยครับดีไซน์ว่าผมตัดสระโอออกแต่ทำเป็นตัวอย่างอื่นแทนหรือเหมือนจะเป็นสระโอนี่แหละแต่เราเป็นเป็นตัวที่มันไม่เหมือนเพื่อนอะแต่เป็นสระโออยู่
อืม มันก็อ่านว่าโบราณอยู่ดีมันก็ไม่ได้อ่านว่าโบราณ
อ่านว่าโบราณอยู่ดีแต่มันมีคำว่าโบราณไง
เราเริ่มจากความคิดนี้ก็ได้แนวทางของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำลายตัวอักษรหนึ่งตัวให้มันมีความเป็นตัวสระโอเนี่ยลดลง
ครับ
การสื่อสารในที่นี้จังหวะแรกต้องอ่านว่าบรานแล้วจังหวะที่สองเนี่ย พอพิจารณาเข้าไปหน่อยเนี่ยอ๋อมันมาจากโบราณในด้านการออกแบบผมถือว่ามันได้ concept แล้วนะหน้าที่ของเราคือทำยังไงให้เขาใช้เวลาสักหน่อยแล้วเขาเข้าใจว่ามันมาจากไหน
ที่ตอนนี้เรากำลังตกลงได้คือหนึ่งชื่อบรานสองคือ
ต้องเสนอคำว่าโบราณลงไปด้วย
คำโบราณเป็นไอติมโบราณต้องบอกเป็นไอติมโบราณ
อ่าต้องมีคำว่าโบราณลงไปด้วย
สามก็คือว่าต้องนำบรรยากาศ หรือว่านำตัวลักษณะโบราณเนี่ยแฝงเข้าไว้ในตัวอักษรให้ได้สิ่งที่จะพามาซึ่งบรรยากาศได้ก็คือเรื่องรูปแบบของมันละว่าตัวหนังสือนั้นเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือแบบไหน ลักษณะอย่างไรผมว่าเราเราเราสรุปได้คร่าวๆประมาณสามผมคิดว่ามันก็เป็นโจทย์ที่พอที่เราจะทำให้เราเดินงานต่อไปได้จากนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของการสเก็ตซึ่งอย่างเช่นว่าเราเขียนตัวสระโอมาครอบเนี่ยผมคิดว่ามันก็คือหนึ่งแนวทางที่มันแวบขึ้นมาในในตอนที่เราคิดงานซึ่งถ้าเราถ้าเราสเก็ตเพิ่มไปแล้วเราก็คิดเกิดมันไปเรื่อยๆ
มันอาจจะมีแว็บอะไรมาอีก
มันจะมีอีกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาความต้องการสามข้อของเราเนี่ยกลับมาตรวจสอบมันดูว่าเอ้ยอันไหนตอบโจทย์ถ้าทุกตัวตอบโจทย์จากนั้นก็ใช้ความรู้สึกได้ละว่าเอ้ยอันไหนสวยกว่ากันอันไหนเราชอบกว่ากัน
ครับก็วันนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์นะครับก็ทำให้เราได้ รู้เรื่องราวเกี่ยวเรื่องของ Graphic Design มากขึ้นนะฮะวันนี้มันเราไม่เคยรู้มาก่อนมันใกล้ตัวกับเราขนาดนี้
ใช่ ครับผมได้รู้จัก ใช่ครับผมคือเป็นการสื่อสารในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นป้ายเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เยอะจนแทบที่จะไม่รู้ว่ามันมีขอบเขตจำกัดถึงขนาดไหน
ใช่ ครับผม
แต่เราเห็นถึงความจำเป็นแล้วก็ความสำคัญของอาชีพนี้จริงๆหวังว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เรานำเสนอในเรื่องของ
ต่อ เด็กได้
Graphic Design เนี่ยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านไม่ว่าคุณกำลังคิดจะทำการใดอยู่
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้ความรู้กับเราครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มห้านาที
สี่ทุ่มห้านาทีทางทีวีไทยแห่งนี้ครับผม
กับรายการหนึ่งวันในการวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอติมบรานะครับเจอบายสองสองเกลอนะฮะ
รู้ไหมว่าถ้าเขามีคนทำมาก่อนเราอะโดนฟ้อง
ละ คิดเราคิดอยู่นี่ไงเขามีหลักฐานอะไรโอ้ลอกโอ้
มีนักออกแบบคนหนึ่งเนี่ยเคยพูดไว้ว่าไม่มีกราฟิกที่เลว เราไม่สามารถจะบอกได้หรอกว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เลว ของบางอย่างเนี่ยบางทีเราอาจจะมองว่ามันไม่มีคุณค่าแต่ว่าเมื่อมันอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมา
ทุเรศ